สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับด้วยการเล่นเกมนะจากแอปหาเงินฟรีนะครับซึ่งในส่วนคลิปนี้นะครับผมก็มี สอง หลักฐานนะครับในส่วนของการถอนเงินก็คือว่ามี สอง บิลที่ผมได้รับมานะครับบิลแรกของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดโมงสี่สิบเก้า นาทีได้รับมาอยู่ที่ แปดสิบสี่ บาทจุดยี่สิบหก สตางค์ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ และก็อันนี้คือเป็นบิลที่ สอง ก็คือวันนี้เลยนะครับ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับมาอีกเพิ่มอยู่ที่ สิบเก้า บาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าแอปนี้จะไม่มีแล้วในส่วนของ Google Play Store ถูกเอาออกนะครับ แต่ว่ายังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ติดตามในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวันนี้นะครับเรามาอัปเดตในส่วนของแอปเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ แอปนี้ก็ทำเงินเป็นหลักหมื่นบาทแล้วให้กับ ผมนะ แล้วก็หลายๆคนนะก็ได้รับเงินประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ก็มีนะ ผมดูช่องต่างประเทศนะผมโอ้โหได้เกือบแสนทุกคนนะในส่วนของเกมนี้นะ ก็นะครับในส่วนของเกมนี้สามารถที่จะหาเงินได้ สอง ช่องทาง ก็คือการที่เราสะสมเงินสีเขียวกับการที่เราสะสมเงินสีเหลืองนะครับ แต่ว่าเงินสีเขียวนั้นจำเป็นที่เราจะต้องเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนเงินสีเหลืองนั้นไม่จำเป็นที่เราจะต้องเชิญเพื่อน ก็สามารถถอนได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปวิดีโอนี้เรามาอัปเดตในส่วนของทางด้านการถอนเงินของเงินสีเหลืองนะครับผมนะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับฝากกดไลค์วิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Crazy Hero นะครับแอปนี้เลยทุกคนนะแอปตรงกลางนี้เลยเนาะสามแอปนี้เป็นแอปที่สามารถที่จะหาเงินได้ สอง ช่องทางเลยก็คือสะสมเหรียญกับสะสมเงินสีเขียวนะครับก็สามารถถอนเงินได้จริงนะ มาอัปเดตแอป Crazy Hero กันนะครับ บิลที่ผมได้ทำการให้กับท่านผู้ชมได้ดูเมื่อกี้นะครับก็บิลแรกก็คือ แปดสิบสี่ บาทจุดยี่สิบหก สตางค์ก็คือเป็นบิลนี้ของวันที่ สิบ นะ แล้วก็บิลนี้ของล่าสุดวันที่ สิบเก้า เดือนอ่าวันที่ สิบเก้า ไม่ใช่ดิจำนวนเงินคือ สิบเก้า บาท แต่วันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์เนาะก็คือว่าถอนวันนี้ได้เงินวันนี้เลยนะครับผมนะก็เดือนนี้ถอนไปแล้วนะครับอยู่ด้วยกันแล้วก็อ่าสิบเก้า บวกกับ แปดสิบสี่ ก็เป็น หนึ่งร้อย กว่าบาททุกคนเป็น หนึ่งร้อยสาม บาททุกคนมีนะ ส่วนเดือนมกราคมนะโอ้โหถอนเยอะเลยทุกคนนะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยนะสี่ร้อยนะครับอ่าห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย บาทนะครับอ่าเจ็ดร้อยกว่าบาททุกคนนะของเดือนที่แล้วนะครับก็นี่คือในส่วนของ เหรียญที่เราจะต้องสะสมนะให้ได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกัน หนึ่งหมื่น เหรียญหรือเท่ากับอยู่ที่ สิบ บาท เราถึงจะสามารถถอนเงินได้นับขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทของแอปพลิเคชัน Crazy Hero นะครับตรงนี้นะซึ่งวิธีการที่เราจะหาเหรียญนั้นมีวิธีการไหนบ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตในคลิปนี้กันนะครับผมนะก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนได้ดูในส่วนของการถอนเงินก่อนนะการถอนเงินนั้นเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะถอนเงินแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญสมมติว่าเรามีอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญเราจะถอนแค่แค่ หนึ่งหมื่น เหรียญไม่ได้เนาะซึ่งเขาบอกว่าการถอนทั้งหมดจะหักยอดคงเหลือทั้งหมดถ้าเรามีเท่าไหร่ถ้าเรามีเท่าไหร่นะเราก็ต้องถอนทั้งหมดที่เรามีอยู่นะก็ประมาณนั้นเลยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับข้อสอง ก็คือการถอนเงินนั้นจะใช้เวลาหนึ่งนาทีหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและไม่เกินสามวันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะข้อสามสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้ทุกคนนะนี่คือเกม Crazy Hero นะครับเป็นเกมที่เรานั้น ฮิตอยู่นะในส่วนของปลายเดือนของปีที่มาปลายปีของปีที่แล้วนะครับเกมนี้ฮิตมากมีหลายคนเล่นเยอะมากนะเพราะว่ามันสามารถที่จะถอนได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยการทำภารกิจแต่ว่าปัจจุบันนี้การทำภารกิจนี้นะมันมีเงื่อนไขเข้ามาเพิ่มก็คือว่าเมื่อเรานะลักคิวจนถึงคิวที่ห้าสิบเอ็ดนะพอจะถึงคิวห้าสิบนะมันมีเงื่อนไขเข้ามาเพิ่มเช่นเขาบอกว่ามีคนกดถอนเงินเยอะทำให้เราต้องไปสะสมในส่วนของดาบยี่สิบอัน พอเราไปสะสมดาบครบยี่สิบอันแล้วมันก็มีเงื่อนไขเพิ่มมาก็คือต้องไปสะสมในส่วนค้อนเพิ่มมาอีกยี่สิบอันนะครับแล้วก็มันก็จะมีจะมีเงื่อนไขของเขาอีกเนาะถ้ามันไม่มีเงื่อนไขเพิ่มก็โชคดีไปนะครับวันนี้เนาะก็นับล่าสุดผมก็ถอนไปก็คือเดือนที่แล้วเดือนไม่ใช่เดือนที่แล้วก็คือเดือนธันวาคมที่ผมถอนล่าสุดของการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะส่วนอ่า เงินสีซึ่งเงินสีเหลืองนั้นก็ยังถอนเหมือนเดิมเดือนนี้ก็ถอนมาเดือนที่แล้วก็ถอนมายังถอนปกตินะแต่ว่าเงินสีเขียวมีปัญหาอยู่นะครับตรงนี้เนาะก็ตอนนี้ผมก็ทำภารกิจอยู่เหมือนกันนะครับผมนะก็ยังไงก็จะอัปเดตต่อไปในส่วนของอันนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญสีเหลืองกันเพื่อที่เราจะหาเงินเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับวิธีแรกเลยก็คือตรงนี้ทุกคนนะ หกหมื่น เค นะวิธีนี้นะเราต้องเชิญเพื่อนสามคนและเล่นเกมสิบเกมดูวิดีโอสิบวิดีโอเราถึงจะได้อยู่ที่ สามพัน เหรียญโอ้โหเยอะทุกคนนะ สามพัน เหรียญนี้เพราะว่าเราถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้แค่สี่วันเราก็สามารถถอนได้แล้วทุกคนในส่วนนี้นะอ่าฉะนั้นก็ใครจะลุยก็ลุยไปเลยในส่วนของช่องทางนี้นะครับเป็นช่องทางที่ง่ายนะครับผมนะมันจะยากตรงที่ว่าเชิญเพื่อนเพราะว่า มาเพราะว่าแอปนี้ไม่มีใน Google Play Store แล้วเราต้องไปหาเป็นไฟล์ เอ พี เค เองนั่นเองนะครับ ให้คนมาใส่รหัสเชิญของเราตรงนี้มันจะมีเมนูการใส่รหัสเชิญเนาะซึ่งผมใส่แล้วมันก็เลยหายไปนะครับ ก็เกมก็คือกด start ไปแล้วก็เกมของเขาคือมันจะมีตัวฮีโร่สมบัติแล้วก็ในส่วนของ monster นะเราต้องทำการฆ่า monster ตรงนี้นะครับอ่าเราก็ฆ่า monster แบบนี้ทุกคนนะพอ monster ตายไปปั๊บเราก็ต้องเราก็ต้องเอาในส่วนของน้ำตรงนี้ทุกคนนะแบบนี้ทุกคนแล้วก็ปล่อยไปนะแล้วก็อ่าปล่อยแบบนี้ต่อนะครับ แล้วก็ปล่อยต่อนะครับให้ตัวละครของเราฮีโร่ของเรามาเปิดหีบสมบัตินะครับแบบนี้เลยพอเปิดเสร็จแล้วนะเราก็จะได้เงินอยู่ที่สิบบาทแล้วก็ได้เหรียญอยู่ที่เก้าบาทแต่มีเงื่อนไขก็คือว่าถ้าเราจะรับเงินสิบบาทตรงนี้หรือรับเหรียญอยู่ที่เก้าเหรียญตรงนี้เราต้องดูวิดีโอตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ดูวิดีโอเรากดตรงนี้เลยนะเราจะได้เพียงแค่สองบาทแล้วก็ไม่ได้เหรียญสีเหลืองนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะนำไปถอนเงินไม่ได้เนาะฉะนั้นให้เรากดดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะครับความยาวประมาณสามสิบวินาทีนะครับ เมื่อเราทำการดูวิดีโอจนจบไปแล้วเราก็จะได้เหรียญอยู่ที่เก้าเหรียญแล้วก็เงินอยู่ที่สิบบาทนะครับอันนี้คือการเล่นเกมนับก็คือตรงนี้มันก็จะนับเป็นสองเกมแล้วที่เราทำไปแล้วก็ดูวิดีโอก็ไปก็ดูไปสองครั้งแล้วนั่นเองนะเราต้องทำทั้งหมดอยู่ด้วยกันสิบครั้งนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนภารกิจแปดสิบบาทต่อวันก็คือจะมีภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสองแอปจะได้อยู่ที่เจ็ดสิบหกเหรียญดูวิดีโอนะครับอ่ากดดูวิดีโอไปเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะสามารถกดดูได้ห้าครั้งต่อวันแล้วก็ครั้งละสามสิบเหรียญด้วยกันเดี๋ยวผมจะกดดูวิดีโอนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วเราก็จะได้อยู่ที่สามสิบเหรียญแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ รอนะครับ รอประมาณสองนาทีแล้วก็มากดดูได้ต่อนะครับวันนี้นะต่อมาทุกคนนะครับผมก็คือเป็นวิธีการเชิญเพื่อนนะตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เหรียญกับอีกสิบสองบาทด้วยกันแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือปัญหาก็คือว่าตอนนี้มันไม่มีในส่วน Google Play Store เราต้องไปหาแอป เราต้องไปหาลิงก์ เอ พี เค เองนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหาได้แล้วก็แนะนำให้กับคนที่เราจะเชิญได้นั้นถ้าเขาเล่นจนถึงด่านที่สองร้อยนะครับเราจะได้ทั้งหมดอยู่ด้วยกันสิบสองบาทกับ สามพันห้าร้อย คะแนนนะครับวันนี้ของการเชิญเพื่อนนะครับผมนะอ่าแล้วก็อันนี้คืองานโต้ตอบนะครับงานโต้ตอบก็คือว่าเรากดเข้าไปแล้วก็อยู่ที่หน้านี้ประมาณหนึ่งนาทีนะเราก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบห้าเหรียญด้วยกันนะครับเรากดที่กากบาทตรงนี้เพื่อดูความคืบหน้าได้ตรงนี้ทุกคนนะเราก็อยู่ในหน้านี้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบห้าเหรียญนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอหนึ่งนาทีกันนะครับ แล้วก็เมื่อเราอยู่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเราก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบห้าเหรียญแบบนี้เลยนะครับผมนะจากนั้นก็นะครับเราก็ทำต่อไปประมาณอีกสี่ครั้งเพราะมันจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันห้างานด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะและนี่คือช่องทางการที่เราจะหาเหรียญ ให้กับตัวเองนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครนะดูแล้วแล้วก็คิดว่าแอปนี้เล่นง่ายนะครับสามารถที่จะเล่นได้ สามารถที่จะไปค้นหาไฟล์ เอ พี เค หรือไม่ก็จากช่องทางอื่นๆที่มีคนแจกก็มีเหมือนกันนะครับ บางช่องเขาแจกนะของผมไม่แจกไฟล์ เอ พี เค นะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของการสร้างรายได้จากแอปนี้ และก็สำหรับคนที่ใช้งานแอปนี้อยู่นะอย่าเพิ่งดาวอย่าเพิ่งลบทิ้งไปเนาะคุณยังสามารถที่จะหาเงินจากช่องทางนี้อยู่นะครับผมนะขอให้ทุกคนนะสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็ถอนเงินกันทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครนะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแอปนี้ มีข้อสงสัยอะไรยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือถ้าใครมีคำแนะนำอะไรยังไงสามารถที่จะ บอกได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะมาคอมเมนต์ตอบแทนผมให้กับคอมเมนต์อื่นๆที่เขาคอมเมนต์มา แล้วก็ผมยังไม่ได้ตอบคุณผู้ชมสามารถเข้ามาตอบแทนได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นับถ้าเกิดว่าใครนั่นอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับแอปอะไร สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ หรือจะไปทักแชทในแฟนเพจบอกกับผมก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าทางแฟนเพจนั้นผมตอบช้าหน่อยนะอ่าโอเคทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะฝากกดไลค์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมลงคลิปก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังมือถือของคุณนั่นเองนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ